ไปดูแนวทางในการป้องกันและแก้ไขบรรเทาผลกระทบซึ่งเกิดขึ้นจากปัญหาภัยแล้งทั่วประเทศคุณผู้ชมคะหนึ่งในแนวทางนั้นก็คือการหาแหล่งน้ำดิบสำรองค่ะวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปจัดทำแผนที่ศักยภาพน้ำบาดาลค่ะจะได้ไปสำรวจว่าจุดไหนที่สามารถดึงเอาน้ำบาดาลมาใช้ในการอุปโภคบริโภคในช่วงของหน้าแล้งได้เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดรวมไปถึงประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดประชุมเครือข่ายและนวัตกรรมน้ำบาดาลแห่งชาติโดยสั่งทำแผนสำรวจและสั่งจัดทำแผนที่ศักยภาพน้ำบาดาลทั่วประเทศเพื่อเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งหลังน้ำใต้ดินเหลือใช้ได้อีก สามหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรซึ่งเครือข่ายน้ำบาดาลจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คนเข้ามามีส่วนร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลแก้วิกฤตภัยแล้ง นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานลงพื้นที่สำรวจขอนแก่นสร้างความ